สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า km-social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ km-social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการ และหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้จะมีอยู่หมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ ในบริการตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดเลยนะคะ มีหลากหลายบริการค่ะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 ใส่ไป 100 นะคะ ในราคา 8 บาทถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code กับคริปโต สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยนะคะ ในตัวบริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการ ทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงม่วงๆตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook กันนะคะ ว่ายอด Follow ยอดผู้ติดตามขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะยอด Follow ยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชม อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ KM-Social นะคะ